วันนี้จะมาติวเรื่องของอสมการที่อยู่ในรูปของ พหุนาม ที่เป็นเศษส่วนเนาะ มาดู แล้วกัน ที่มันเขียนอยู่ในรูปนี้นะคะ p x ส่วนด้วย คิว เอ็กซ์ นะคะ ที่น้อยกว่า ศูนย์ ในรูปนี้นะ ทีนี้เรามาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า เราเจอโจทย์อย่างนี้ อ่ะ มาดูเลยค่ะ ข้อหนึ่ง x ลบสอง ส่วนด้วย x ลบสาม เจอแบบนี้ น้อยกว่าศูนย์ เจอแบบนี้เราจัดการที่ช่วงได้เลยค่ะ อันนี้แน่นอน x เป็นสามไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเขียนเป็นช่วงคำตอบได้เลย นะคะ เขียนไปเลยค่ะ ค่ะวิกฤตอยู่ที่ อยู่ที่ข้างบนไปดูค่ะ อันนี้คือสอง ตัวส่วนเนี่ยคือสาม ดังนั้นครูก็จะเขียนเป็นสอง แล้วก็สาม นะคะ มาเลยค่ะ ขวาไปซ้ายนะ บวก ลบ บวกค่ะ เนื่องจากว่า เนี่ย มีค่า มีค่า น้อยกว่า น้อยกว่า น้อยกว่าก็ต้องเปิดค่ะ เปิดค่ะ เป็นสามไม่ได้ก็เปิดค่ะ อันนี้คือคำตอบ ถ้าเขียนเป็นช่วงคำตอบก็จะได้เปิดเท่ากับค่ะ เปิดที่สอง แล้วก็เปิดที่สาม เห็นไหมคะ อันนี้คือข้อหนึ่ง ง่ายๆเลย easy ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อสอง ข้อสองนะคะ ในข้อสอง มีสัมประสิทธิ์เพิ่มขึ้นมานะคะ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า ส่วนด้วย สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับ อันนี้มีน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ อันนี้มัน หาง่ายๆเลย สังเกตเลยค่ะ x เป็นหนึ่งส่วนสามไม่ได้ แน่นอนต้องโปร่งเลยค่ะ จับมาเลยค่ะ ข้างบนหาค่าวิกฤตนะคะ ปึ๊บ ติดลบ เห็นไหมคะ ย้าย ห้าไปก็เป็นลบห้า ส่วนสองก็เป็น เขียนไว้ก่อนนะคะ ลบห้า ส่วนสอง ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ไม่ใช่หนึ่งส่วนสามค่ะ เป็นตัวส่วนค่ะ แล้วก็ ปิดที่ตัวนี้ค่ะ ใส่ไว้ก่อนนะคะ บวก ลบ บวก เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่าเราก็เอาส่วนที่เป็นไงคะ ไม่ติดลบ เอาส่วนที่ติดลบนะ น้อยกว่าเท่ากับ แต่ถ้าตอบเป็นช่วงหนูก็เปิดค่ะ เปิด ต้องปิดสิคะ ขอโทษ ปิดที่ ปิดนะลูก ลบห้าส่วนสอง แล้วก็เปิดที่หนึ่งส่วนสามนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม เราจะเพิ่มความเข้มข้นเรื่อยๆนะ x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบห้า ส่วนด้วย ห้า x ลบสอง มากกว่าศูนย์ อันนี้มากกว่านะคะ เรามาดูที่ตัวส่วนค่ะ ตรงนี้ ตัวส่วนคือ x เป็นห้าส่วนสองไม่ได้ แต่ตัวเศษลากยาวเลยค่ะ มาเลยค่ะ โอ้ เมื่อกี้ครูบอก สองส่วนห้า ไม่ใช่ห้าส่วนสองนะลูกขออภัย เขียนเลยค่ะ ตรงนี้เป็น สองส่วนห้า ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง แล้วก็ห้า บวก ลบ บวก ลบ โอเคไหมคะ เรามาดูคำตอบมากกว่ามากกว่าเราเอาส่วนที่ ที่เป็นไงคะ เครื่องหมายบวกค่ะ มากกว่าค่ะ เปิดค่ะ บริเวณนี้นะคะ แล้วเอาสองส่วนนี้มายูเนียนกันค่ะ เปิด หนึ่ง สองส่วนห้า แล้วก็เปิด หนึ่ง ยูเนียนกับ เปิด ห้า ไปจนถึง infinity โอเคไหมคะ อันนี้คือคำตอบ ไปต่อเลยค่ะ ข้อสี่ ในข้อสี่ เราก็จะเพิ่มความเข้มข้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้เป็น x บวกหนึ่ง คูณกับ x บวกสอง ส่วนด้วย x บวกสาม คูณกับ x บวกสี่ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นช่วงคำตอบลากยาวเลยค่ะ เรามาดูตรงนี้ x เท่ากับลบสี่ค่ะ เขียนไว้ก่อนนะคะ ช่วงนะคะ x เป็นลบสามค่ะ ลบหนึ่งค่ะ อันนี้ลบสองมาก่อนค่ะ ลบหนึ่งค่ะ บวก ลบ บวก ลบ แล้วก็บวก โอเคไหมคะ คราวนี้เป็นสาม เป็นลบสามไม่ได้เปิดค่ะ เป็นลบสี่ไม่ได้เปิดค่ะ โอเคไหมคะ มากกว่าเท่ากับ ตรงนี้ใส่ทึบค่ะ ใส่ทึบค่ะ มันมากกว่าบริเวณนี้ค่ะ วิ่งออกไปค่ะ เพราะนั้นคำตอบก็จะอยู่ที่ดังกราฟก็เป็นลบ infinity ลบสี่ union กับเปิดลบสาม แล้วก็ปิดที่ลบสอง union กับเปิดเปิดปิดค่ะ ปิดที่ลบหนึ่งค่ะ ไปจนถึง infinity โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูเนี้ยเพิ่มความเข้มข้นไปอีก เปลี่ยนกระดาษแล้วนะ ข้อที่ห้าแล้วกัน ข้อที่ห้าบอกว่า x ลบสองส่วนด้วย x ลบสามน้อยกว่าเท่ากับสอง ย้ายค่ะ x ลบสองส่วนด้วย x ลบสามย้ายมา ย้ายสองมาลบค่ะ ส่วนหนึ่งไว้ก่อนค่ะ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ข้างนี้เป็นศูนย์แล้วเนาะ คอรนอค่ะ คอรนอคือ x ลบสามค่ะ x ลบสองค่ะ คูณกับ ขึ้นไปคูณเลยนะ ลบสอง x บวกหก น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ค่ะ จัดการเลยค่ะ พหุนาม ได้แล้วนะ ก็จะเป็นลบ x บวกสี่ส่วนด้วย x ลบสามน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ต่อนะคะ มันติดลบ เอาลบหนึ่งคูณตลอดค่ะ x ลบสี่ค่ะ ก็จะได้เป็นส่วนด้วย x ลบสามค่ะ คำตอบสลับแล้วนะมากกว่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น x เป็นไม่ได้คือ สามค่ะ ใส่ไว้ก่อนค่ะ สี่ค่ะ เปิดที่สามไปปิดที่สี่ อ้าว ยังไม่ใช่ช่วงคำตอบขออภัย ลืมดูว่ามันมากกว่า ขอโทษ ขอโทษ บวก มาเลยค่ะ ลบ บวก เพราะนั้นที่เป็นบวกวิ่งมาด้านนี้ค่ะ เปิดที่สามค่ะ วิ่งมาด้านนี้ ลบ infinity เปิดสาม union กับปิด สี่ ไปจนถึง infinity เพราะนั้นหลักการคิดก็คือถ้าเป็นส่วนก็ย้ายมาเลยค่ะ ถ้าไม่ทำข้างใดข้างหนึ่งให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ ต่อค่ะ ข้อหกค่ะ ในข้อหก x ส่วนสอง โจทย์นะคะ น้อยกว่าเท่ากับ สอง ส่วน x จัดมาเลยค่ะ x ส่วนสอง เป็นตัวตั้ง ลบด้วย สอง ส่วน x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ คอรนอค่ะ สอง x ค่ะ x คูณ x เท่ากับ x กำลังสอง ลบสี่ค่ะ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ พิจารณาแล้วว่า ตึ๊บ ส่วนตัวเนี้ย ตัวส่วนนี้นะ x เป็นศูนย์ไม่ได้ แต่ข้างบนค่าวิกฤตตรงนี้ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็เหลือลบสอง แล้วก็บวกสองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนคือข้างล่างเป็นศูนย์ค่ะ ไล่เลยนะ บวก ลบ บวก ลบ น้อยกว่า น้อยกว่าเอาบริเวณที่เป็นลบค่ะ เป็นศูนย์ไม่ได้เปิดค่ะ ปิดค่ะ แล้วก็น้อยกว่าค่ะ วิ่งมานี้นะคะ คำตอบคือ เอาส่วนนี้มายูเนียนกันค่ะ ตอบว่า ลบ infinity ลบสอง ปิดค่ะ ยูเนียนกับ เปิดที่ศูนย์ แล้วก็ปิดที่สองค่ะ <coughs> ต่อนะคะ ข้อเจ็ด เจอโจทย์แบบนี้มาเลยค่ะ x ส่วนด้วย x บวกสอง ย้ายมาลบเลยค่ะ ส่วนมากกว่าถ้าโอ้อันนี้ครูยังไม่ได้ตั้งโจทย์เลย อันนี้มากกว่านะคะ โจทย์เป็นอย่างนี้นะลูก มากกว่าเท่ากับ โอเคไหม หนูก็จะได้เป็น x x นะคะ ส่วนด้วย x บวกสองมากกว่าเท่ากับหนึ่งส่วน x แล้วก็ย้ายมาค่ะ x ส่วนด้วย x บวกสองลบด้วยหนึ่งส่วน x มากกว่าเท่ากับศูนย์ต่อนะคะ คูณค่ะ หาคอรนอ ลบค่ะ ลบหนึ่ง ลบสอง ส่วนด้วย x กำลังสองคูณบวกด้วย สอง x ค่ะ มากกว่าเท่ากับศูนย์ครูต่อด้านนี้นะ เพราะนั้นตัวเศษ ก็สามารถแยก factor ได้เป็น x ลบสองคูณกับ x บวกหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์ตัวส่วนก็ได้ x บวกสองคูณกับ x อันนี้ จากนั้นเราก็มาดูค่ะ ส่วนเนี้ย x ตัวแรกเป็นอะไรไม่ได้แน่ๆ เป็นศูนย์ไม่ได้ เป็นลบสองไม่ได้ แล้วก็ไปต่อเลยนะ ศูนย์ค่ะ ตรงนี้ อ่ะ สั้นไปขอตรงนี้เป็นลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งมาจากข้างบนนะ ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ค่ะ แล้วก็สองค่ะ บวก ลบ บวก ลบ บวก เพราะฉะนั้นจะมีสี่ช่วงนะคะ ให้เห็นตรงนี้มากกว่ามากกว่า หนูก็เอาในส่วนที่เป็นบวกค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บวก มันมากกว่าเท่ากับวิ่งมาด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงศูนย์เนี่ยต้องเป็นเปิดค่ะ ลบหนึ่งทึบค่ะ บริเวณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงลบสองเปิดค่ะ แล้ววิ่งมาด้านนี้ เอาส่วนที่เป็นบวกค่ะ เป็นคำตอบเปิดที่ infinity ลบ ลบ infinity นะคะ เปิดสองค่ะ เปิด เปิดค่ะ สัญลักษณ์เปิดค่ะ union กับปิดที่ลบหนึ่ง แล้วก็ศูนย์เปิด แล้วก็ union กับปิดที่สองค่ะ ไปจนถึง infinity อันนี้คือคำตอบนะคะ ไปค่ะ ขออีกหนึ่งข้อ ยาวไป หนึ่งข้อนะคะ เรามาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ ในกรณีที่เป็นเศษส่วนนะคะ หนึ่ง ส่วน x ลบหนึ่ง ลบด้วย หนึ่ง ส่วน x ลบสอง น้อยกว่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน x ลบสาม ลบด้วย หนึ่ง ส่วน x ลบสี่ อันนี้คือโจทย์นะ คราวนี้ ข้างนี้ คูณกันเลยค่ะ ตัวส่วนคูณเลยค่ะ x ลบหนึ่ง คูณ x ลบสอง ตัวเศษ ไปเลยค่ะ คูณกับหนึ่งได้ตัวมันเองนะคะ ลบด้วย x ลบหนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับตัวส่วนนะคะ x ลบสาม คูณด้วย x ลบสี่ ตรงนี้ x ลบสี่ ลบค่ะ คูณด้วย x ลบสาม ต่อค่ะ เราได้แบบนี้ย้ายมาค่ะ x ลบสอง ลบ x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วย x ลบสอง บวก ขอโทษ ย้ายตรงนี้ ย้ายมาเป็น ลบ ย้ายมาเป็นลบนะคะ ย้ายมาเป็นลบ อันนี้มันลบ ลบ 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 โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ตรงนี้เป็นลบนะคะ คุณคุณทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ยังอยู่เครื่องหมายนี้ก่อนค่ะ มันต้องเป็นลบค่ะ น้อยกว่า ตรงนี้เป็นลบนะคะ ขอโทษ ขอโทษ อนุญาตตัดออกตรงนี้ ได้เป็น เอาลบกันค่ะ ก็จะเหลือด้านนี้ก็จะเหลือ ตรงนี้ลบกันไปค่ะ ลบลบเป็นบวกก็เหลือลบหนึ่งค่ะ ลบหนึ่งส่วนด้วย โอ้ หาผลลัพธ์แล้วนะ x ลบหนึ่งคูณด้วย x ลบสองค่ะ ข้างนี้นะคะ x ลบ x ลบสี่ลบ ตรงนี้ลบนะคะ ลบสามก็เหลือลบหนึ่งเช่นกัน ส่วนด้วย x ลบสามคูณด้วย x ลบสี่ เลขสี่นะคะ แล้วย้ายมาบวกค่ะ ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งคูณด้วย x ลบสองค่ะ บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย x ลบสามคูณด้วย x ลบสี่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นไปต่อค่ะ เรามาพิจารณา มันได้แล้วนะ พิจารณาค่ะ ถ้าเราคูณไขว้ขึ้นไป คูณไขว้เลยค่ะ เพราะว่าตัวส่วนยังไงก็จับคูณกันอยู่แล้ว มาเลยค่ะ x ลบหนึ่งคูณ x ลบสองคูณ x ลบสามคูณ x ลบสี่ จับคูณยาว เพราะฉะนั้นถ้าง่ายก็คือ คือเราคูณไขว้นั่นแหละ ก้อนนี้คูณขึ้นมาค่ะ ยังไงก็ติดลบ ติดลบทั้งหมดเลย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นครูจับอันนี้คูณเลยค่ะ หน้ากำลังสองใกล้บวกใกล้ แล้วก็ไกลคูณไกล ก็จะได้เป็น อ่ะ ใส่ลบไว้ก่อนนะคะ เป็นลบเจ็ดค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็สี่ สี่สามสิบสองค่ะ บวกด้วย x กำลังสองลบ สาม x บวก สองค่ะ นี่ครูน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะคะ จับมากระจายเลยก็ได้หรือจะสลับตำแหน่งก็ได้อะ ลบ บวก ก็เป็นไงกัน หายไปค่ะ ลบเจ็ด ลบคูณลบเป็นบวกค่ะ บวกสาม เจ็ดบวกสามก็เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดบวกสามก็เหลือ สี่เอ็กซ์ อ่ะ ตรงนี้ครูได้ สี่เอ็กซ์ แล้วนะคะ ต่อค่ะ ลบสิบสอง แล้วก็ไป ไปบวกสองก็เหลือแค่ลบสิบ อ้าว ลบสิบค่ะ ไปกันใหญ่แล้ว เออเลอกันใหญ่แล้ว อ่ะ ส่วนด้วย ก็ส่วนยังคงไว้นะคะ ยาวๆนี้แหละ ลบหนึ่ง x ลบสอง แล้วก็คูณด้วย x ลบสามค่ะ คูณด้วย x ลบสี่ค่ะ ลากยาวค่ะ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ขออนุญาตเขียนใหม่ค่ะ ตัวนี้ไม่สวยเลขหนึ่งนะคะ เลขสิบค่ะ สิบค่ะ แล้วก็เราสามารถดูนะคะ ลองถอดตัวร่วมออกมาค่ะ ตรงนี้ก็เหลือสอง x ลบห้าค่ะ ถอดตัวร่วมแล้วนะ สองคูณ x ลบห้า เพราะฉะนั้นตัวส่วนค่ะ ลากยาวค่ะ ก็ได้เป็น x อ่า เรียงจากน้อยไปหามาก คูณ x สลับก้อนกันเลยนะ คูณ x คูณ x โอเคนะ น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เอาสองหารทั้งสองข้าง ถ้าเราสองหารทั้งสองข้าง ทั้งสองข้าง โอเคนะ สองหารทั้งสองข้าง ตรงนี้ก็หายไป ตรงนี้ก็เหลือศูนย์เหมือนเดิม ก็จะได้เป็น สอง x ลบห้า ยาวนะ ส่วนด้วย x ลบสาม คูณด้วย x ลบสี่ คูณด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วย x ลบสอง อ่ะ ได้แล้ว พิจารณาค่ะทุกคน เรามาดูเส้นจำนวนเลยค่ะทีนี้ เริ่มที่ x เป็นสาม x เป็นสี่ x เป็นหนึ่ง x เป็นสอง x เป็นลบห้าส่วนสอง เพราะฉะนั้นเรียงตัวเลขเลยค่ะ หนึ่ง สอง ต่อไปค่ะ ห้าส่วนสองค่ะ ต่อนะคะ สาม แล้วก็สี่ มาเลยค่ะ บวก ลบ บวก ลบ บวก ลบ น้อยกว่าบริเวณที่เป็นลบ เป็นสามไม่ได้ เปิดที่สามค่ะ เป็นสี่ไม่ได้ เปิดไว้ก่อนค่ะ ลบ ต่อไปค่ะ มีเท่ากับ ห้าส่วนสอง เป็นได้ค่ะ นะคะ ไปดูค่ะ เป็นสองไม่ได้เปิดค่ะ เป็นหนึ่งไม่ได้เปิดค่ะ ตอบลบ ตอบบริเวณที่เป็นลบค่ะ ตอบบริเวณที่เป็นลบค่ะ ค่ะ วิ่งไปด้านนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ ลบ infinity เปิดหนึ่งค่ะ union กับเปิดสองค่ะ แล้วก็ สองส่วนห้า ปิดค่ะ union กับเปิดสาม แล้วก็เปิดสี่ อันนี้คือคำตอบนะคะ โอเค วันนี้ติวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ